ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผม KONGTAB คุงเช่นเคยนะครับ แล้ววันนี้นะครับผมก็จะมาทำ ASMR นะครับเสียงคีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็ ASMR เสียงกระซิบนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับผมก็จะเอาเกม Roblox เนี่ยนะครับเป็นตัวที่จะทำให้มันมีเสียงคีย์บอร์ดเนี่ยนะครับ โอเคนะครับ จะเป็นยังไงไปดูกันเลย ก็นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็เหมือนที่ผมบอกไปต้นคลิปนะครับ แต่ผมขอปรับแสงคีย์บอร์ดก่อนนะครับ ให้แสงคีย์บอร์ดมันเป็นแสงแบบนี้นะ อาจจะมีเสียงมอเตอร์ไซค์เล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะเบาตอนนั้นเอาเนาะนะครับ ถ้าแสงคีย์บอร์ดแบบนี้นะครับ เวลาเล่นเกมมันก็จะมีเสียงแบบแสงกระพริบแบบนี้นะ มันก็จะสวยนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้แบบนี้เลยนะกันนะ <coughs> โอเคนะครับ ผมก็ไม่เคยทำ ASMR มาก่อนนะ ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวหา map เล่นก่อนนะ ผมอขอเล่น map parkour แล้วกันนะครับ เพราะว่าช่วงนี้กำลังอินกับ map นี้นะ แบบนี้มันค่อนข้างสนุกเลยนะครับ รอเวลาเข้าแล้วก็ทำเสียงไปด้วยนะ มีของรอบๆตัวอยู่เดี๋ยวลองทำ อันนี้ก็จะเป็นยาดมผมนะครับ เอาไว้ดมตอนปวดหัวนะ ส่วนมากก็จะปวดหัวนะครับ แต่ยาดมเอาไว้ข้างๆนะครับเอาไว้ทำเสียง ASMR โอเคนะครับ แล้วเข้า map ไปแล้ว เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดเสียง map นะ เพราะว่าเสียง map มันอาจจะทำให้รบรบกวนการเล่นได้นะครับ ท่านผู้ชมอาจอาจจะตลกไหมผมนะครับ เพราะว่าผมตัวไม้เป็นสีดำนะ แต่ว่าหัวมันเป็นสีส้มนะครับ อาจจะตลกหน่อยนะ <coughs> อาจจะมีเสียงหลุดมาบ้างนะ เพราะว่าไม่เคยทำ ASMR นะครับ มา คีย์บอร์ดของผมเนี่ย ระหว่างเล่นเดี๋ยวผมจะเล่าไปด้วยนะ เป็นเสียงกระซิบนะครับ ก็คีย์บอร์ดของผมเนี่ย เป็นคีย์บอร์ด Blue Switch นะครับ ของ Fantech เนาะ ผมก็ซื้อมาปีหนึ่งได้ละกะไม่กับกะจะเก็บตังค์ซื้อแบบพวกคีย์บอร์ดที่เรียกว่าอะไรคีย์บอร์ดทำงานนะครับ เพราะว่าหรือไม่ก็คีย์บอร์ดเล่นเกมเนี่ย แต่ขอเป็น red switch นะเพราะ blue switch เนี่ยมันค่อนข้างเสียงดังเลยนะครับ มันก็จะมันในช่วงแรกๆนะ แต่ช่วงหลังๆก็จะค่อนข้างเสียงดังเลยนะ เกมนี้นะครับก็ค่อนข้างเล่นยากเลย ตอนแรกๆนี่คือผมเล่นไม่ได้เลยนะเกมเนี้ย เล่นยากมาก คือมันต้องให้เราปีนไปเรื่อยๆ แล้วเวลาปีนอ่ะ มันต้องมีท่าของมันใช่ไหมนะครับ แล้วเวลาผมทำท่าเนี่ยคือแต่ละท่านี่โคตรจะสนายากเลยนะครับ ไม่มีท่าไหนง่ายเลยเกมเนี้ย เดี๋ยวเราขอกินน้ำโค้กก่อนนะ เนี่ยครับกินน้ำโค้กกดตัวกดตัว V นะ กดตัว V สามารถกินน้ำโค้กได้นะครับ ก็คลิปเนี้ยนะครับ จริงๆเนี่ยคลิปเนี้ยผมต้องอัดในวันพรุ่งนี้นะ แต่วันเนี้ยผมอัดก่อนนะครับ เพราะว่าวันพรุ่งนี้ผมออกไปข้างนอกนะ ผมเลยต้องอัดก่อนแล้วก็ลงพรุ่งนี้นะ ครับ ก็เลยไม่ได้อัดตามวัน ก็สำหรับคลิป เอ เอส เอ็ม อาร์ นะ ผมก็จะไม่ได้ทำบ่อยนะครับ นานๆมาทำทีเนาะ เคยทำคลิป เอ เอส เอ็ม อาร์ แบบเสียงเกมอะเป็น sound เกม แต่ไม่มี sound เสียงกับ sound คีย์บอร์ดนะครับ เป็น sound เกมอย่างเดียวเลยนะ ก็ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะชอบคลิปนี้หรือเปล่านะครับ ก็ส่วนตัวผมชอบฟัง เอ เอส เอ็ม อาร์ มากเลยนะ คลิปนี้ก็คงแบบสองปีทีอะเออนะครับ คลิปนี้ก็คงสองปีทีผมทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ แบบนี้นะครับ ก็ขอไปในเสียงหลุดแบบเสียงไม่กระซิบนะ เพราะว่ามันค่อนข้างทำยากเลย เออ แล้วไม่ผมเนี่ยมันสามารถฟังเสียงตัวเองได้นะครับ อาจจะหลับไปก็ได้นะ หลับไประวังพูด ถ้าใครชอบก็ขอให้ทำอีกได้นะคลิปแนวนี้นะ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าผมไม่เคยทำเหมือนกันนะ เพราะว่านานๆทำทีนะครับ เอ เอส เอ็ม อาร์ โอเค ช่วงผมหาตึกไม่เจอเลยอะผมกะว่าจะขึ้นตึกซะหน่อยนะครับ หาตึกไม่เจอเลย โอ้น้ำลายฟูมปากแล้วพูดเยอะ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมฟังเสียงคีย์บอร์ดไปบางๆก่อนนะโอเคนะครับ ก็สำหรับ map นี้เดี๋ยวผมขอออกก่อนนะ เดี๋ยวไปเล่น map อื่นบ้างนะครับ คลิป เอ เอส เอ็ม อาร์ เนี่ยก็ ก็มันค่อนข้างที่จะแบบเรียกว่าอะไร มันค่อนข้างที่จะทำง่ายนะครับ ไม่ต้องตัดต่ออะไรเยอะเนาะ ผมก็เลยชอบนะ เดี๋ยวจะปรับคีย์บอร์ดก่อนนะครับ ให้มันเป็นสีแบบสีวนนะ เพราะว่าทำแบบนี้มันค่อนข้างเรียกว่าอะไร แสบตาหน่อยนะ จะทำให้มันเป็นวนๆแบบนี้เอานะครับ เดี๋ยวเอาช้าหน่อย โอเค ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาหาเกมเล่นกันดีกว่านะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมเอาปากไปไกลๆไมค์หน่อยนิดนึงดีกว่านะ เดี๋ยวกลัวท่านผู้ชมไม่ได้ยินนะครับ เอ เอส เอ็ม อาร์ เดี๋ยว เดี๋ยวผมมีอันนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวว่าอะไร มันเรียกว่าอะไรนะ fingerboard ใช่ปะนี่ผมมี fingerboard อยู่นะครับ มันไม่ใช่แบบ ไม่ใช่โมเดลนะ มันจะเป็นแบบเดี๋ยว ฝุ่นมันเยอะวางไว้นานไม่ได้เล่นนานละ โอเคนะครับ อุ้ย ขอไปครับ นี่นะครับมันก็จะเป็น fingerboard นะ มันจะเป็นแบบสเก็ตบอร์ดเล่นมือนะ มันจะใช้มือเล่นแบบนี้นะครับ คือแบบ มันเล่นได้จริงๆนะใช้มือเล่นนะ ก็เดี๋ยวผมจะลองทำเสียงนะ ส่วนลายข้างหลังเนี่ยผมก็ทำเองนะ ซื้อมาประมาณ เก้าสิบเก้า บาทเองมั้งถูกมากเลย อุ้ย ขอโทษครับ ไอหูฟังมันตก พอดีผมใส่หูฟังข้างเดียวไง อีกข้างหนึ่งไว้ฟังเสียง เสียงแบบแบบอะไร เสียงข้างนอกนะเผื่อเขามีคนมาเรียกผมหรืออะไรเงี้ย ฟังเหตุการณ์รอบนอก เดี๋ยวลองใช้ fingerboard รูดไมค์ดูนะครับ เอาไปกันใหญ่แล้ว ออกทะเลแล้ว ไม่ได้เล่นแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองทำแบบนี้ เป็นไงผมชอบเสียงแบบไม่ scratching มากเลยนะ เสียงมันสบายมากเลยนะ ถ้าใครเปิดคลิปนี้ตอนนอนนะ ก็จะดีมากเลยนะครับ อาจจะทำให้หลับลึกได้เลยอะเออนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมหาเกมเล่นก่อน เอาแมปอะไรดี ช่วงนี้นะครับผมก็ <coughs> เอาละกระซิบบ่อย มันหายใจไม่ค่อยออกนะกระซิบเนี่ย โอ้ เดี๋ยวกินน้ำก่อน เป็นไง เสียงกินน้ำ จริงๆเปิดกล้องเนี่ย ผมก็อยากจะเปิดหน้าให้ท่านผู้ชมดูเหมือนกันนะ แต่ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวมีท่านผู้ชมไปทำมีม ก็มีท่านผู้ชมหลายคนอยากให้ผมเปิดหน้านะครับ แต่ก่อนนะ แต่ตอนนี้ไม่ค่อยมีหรอกเพราะเห็นหน้าผมกันหมดละ เอาแบบอะไรดี เดี๋ยวลองลองไปขับไปขับรถดีไหมไปขับรถเล่นนะครับใน Devil Empire นะครับ คือแบบผมเล่นบ่อยมากเลยอะคือเล่นบ่อยกว่าปากกัวอีก คือฟาร์มเงินแบบนั่งฟาร์มจนแบบ หูแฉะตาแฉะ เออ นั่งฟังเสียงรถจนแบบโหแบบแทบแตกอะ มามาโอ้ฝนตกพอดีนะครับ เดี๋ยวจะ relax พอสมควรเลย ฝนตก โอ้อะไรเนี่ย เอออะไรครับเนี่ยเฮ้ยรถฟรีเหรอเอาไม่ใช่ เฮ้ยรถใครอะโอ้ยโมไซค์โมไซค์มีอยู่คันเดียวนะครับ เดี๋ยวผมลองขับนี้ก่อนรถคันนี้แรงมากเลยนะคือแบบซื้อล้านกว่าล้านห้า ซื้อมาล้านห้าแล้วก็โคตรแรงอะครับ คือในหลักล้านห้ารถแบบแรงๆแบบนี้ไม่ค่อยมีนะต้องไปขุดหาเอานะหายากนะ คันนี้ก็วิ่งประมาณสี่ร้อยกว่านะถ้าบูทในโตก็ห้าร้อยนะ คือวิ่งแรงจริง แบบวิ่งแรงมากนะครับ แต่ลองมุมมองแบบบุคคลเลยโอ้โหมองไม่เห็นเลยนะเอามุมมองนี้ดีกว่านะครับ บีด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 ไปแล้ว ผมมองไม่เห็นอะไรเลยนะกลับดีกว่าแถวนี้น่ากลัวนะครับเดี๋ยวดิบกลับเอ้ยเอ้ยเอ้ยตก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  เกือบไปแล้วครับไปเดี๋ยวเรารีบกลับกันดีกว่านะครับ ไปเลยลูกพ่อ อุ้ยชนชนอ่าเรียบร้อย ตกนะครับ คือซื้อมาโคตรแพงนะครับแต่ตอนนี้เหลือเงินอยู่สี่หมื่นเก้าทำอะไรไม่ได้เลยนะเดี๋ยวเก็บตังค์อีกสักสองแสนนะครับ ไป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 แต่งรถนะนี่รถเต่านะครับผมชอบรถคันนี้มากเลย รถมันดูน่ารักนะแต่ว่าวิ่งสองร้อยพวกครับท่านผู้ชมถ้าพูดในโต๊ะนี่ก็ประมาณสามร้อยนะคิดดูอะคือแบบ อะไรอะ เขาวิ่งเร็วมากเลยนะครับแล้วรถคันนี้ฟรีด้วยนะ เขาไม่ได้ให้มานะต้องใส่โค้ดนะแต่โค้ดต้องต้องสมัครทวิตนะครับถึงจะใส่โค้ดได้ นะ เอาเอาติดแล้วเนี่ย เรียบร้อย นะครับเดี๋ยวเราออก map กันดีกว่า map นี้ดูมันจะ work แต่ก็ไม่ค่อย work นะครับ เดี๋ยว จะเอานี้ดีกว่านะครับเพราะว่าแบบนี้ relax ชัวร์เป็น map เหยียบสี่บล็อกนะครับ ก่อนที่สี่บล็อกจะหายไปนะต้องเหยียบให้ทันนะครับเนี่ยเนี่ยแบบเนี้ย เออค่อนข้างน่าสนใจนะ แล้วก็ได้เพชรด้วยนะครับเอาไปซื้อของอะไรพวกนี้ได้นะ เออ นะครับมันจะขึ้นไปแต่ละขั้นเลยนะเฮ้ยเดี๋ยวผมไปตรงนู้นดีกว่า จะไปทันไหมไม่ทันนะครับก็ไม่ทันนะครับ green นะตรงนี้มี green นะไม่อยู่นะครับไกลๆ อีกชั้นหนึ่งจะไหวไหม ท่านผู้ชมคิดว่าไหวปะ ไม่น่าไหวนะครับ โอ้ย เขามีรถไฟให้เราเล่นด้วยนะท่านผู้ชมให้เล่นขึ้นไปข้างบนเลยก็ได้นะแต่สำหรับใครอยาก เล่น parkour นี้ขึ้นไปก็ได้นะแต่ผม ชอบ parkour นี้มากกว่านะ มันดูแล้วว่าอะไร มันดูนี่ดีดูเล่นง่ายดีนะครับ เออเกือบไปแล้วนะครับ green มันเหรอ green อยู่ไหนนะ หมวกสีเขียวน่าจะอยู่ข้างบนนะครับท่านผู้ชม เอ้ยเอ้ยมันเวลามันจะแบบ ถ้าสมมติเราเล่น ขึ้นขึ้นไปแล้วก็จะไม่ทันได้นับเวลานะครับ เวลาก็ค่อนข้างไปเร็วเลยทีเดียว โอ้ผมใกล้ถึงชั้นบนสุดแล้วครับท่านผู้ชม Black in black โอเค ทันอยู่นะครับท่านผู้ชม พอโอ้สบายสบาย จะถึงชั้นบนสุดยัง น่าจะยังนะครับไม่หลอกตานะ มันน่าจะหลอกตาเราพอสมควรเลยนะครับ Purple ต้องดูสีให้ดีๆนะครับไม่งั้นจะไปโดนสีฟ้าเอาได้นะครับ สีน้ำเงินสินั่นแหละนะครับ ค่อนข้างหลอกตาเลยเกมนี้เหลี่ยมนะเหลี่ยมพูดว่าเหลี่ยมเลยก็ได้นะ ใครชอบหรือไม่ชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับด้วยนะครับ โอ้ย หล่นไปต่อหน้าต่อตาเลยเพื่อนฝูง คลิปแนวนี้ก็มีมาไม่บ่อยนะครับ นานๆจะมีทีเนาะแนว เอ เอส เอ็ม อาร์ เนี่ย อ๋อมันสีมันจะวนเปลี่ยนไปเรื่อยๆด้วยนะครับ ไอ้เขาไม่รู้ปองเขาโกงเขาโกง ไอ้โกงโกงเฮ้ยเกมพาอย่างนั้นเลย ใช่เกมมาอย่างนั้นเลย ขี้โกงกันไปแล้ว โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนสุดแล้วเราก็จะ จบคลิปนี้แล้วนะครับมันคลิปนี้จะยาวมาสิบสามนาทีแล้วนะ ถ้าขึ้นไปข้างบนได้เนี่ยผมจะจบคลิปแล้วนะครับ โอ้ยทันไหมนี่ทันไหมนี่โอ้ทันทันทัน โอเคดูว่าเราจะปักกัวเล็มๆมาได้นะครับเนี่ยเล็มๆปักกัวมานะ ทันไหมทันไหมทันนะครับทันเกือบไปละ นะครับ โอ้มาเลยใกล้ถึงข้างบนแล้วนะ ไอ้ทันนะครับท่านผู้ชม เกือบไปแล้ว เขามีเกมพาดอะโอ้น่าสนใจน่าสนใจแต่ไม่ซื้อดีกว่านะครับช่วงนี้ไม่มีตังค์ ก็ช่วงนี้หาคอนเทนต์ไม่ค่อยได้นะ Roblox มันค่อนข้างน่าเบื่อนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะค่อนข้างแปลกใหม่เลยทีเดียวนะ เอ เอส เอ็ม อาร์ เอ้ยเอ้ยตกตกโอ้สวยเลย สีอะไรเนี่ยสียางสียาง สียางคือสีอะไรไม่รู้นะ เกือบไปแล้วโอเคครับไปไปต่อ black นะครับ black แปลว่าสีดำนะครับท่านผู้ชม สอนภาษาอังกฤษไปด้วยเลยนะครับ เวลามันจะเดินเร็วขึ้นแต่ก็ไม่ไม่นะมันก็ไม่ได้เดินเร็วอะไรมากมายนะโอเค โอ้มันเราจะใกล้ถึงข้างบนแล้วนะครับท่านผู้ชมดูเหมือนจะนั่งรถไฟไปน่าจะเร็วกว่านะ แต่เล่นแบบนี้ก็สนุกไปอีกแบบนะครับท่านผู้ชม อืม ค่ะ มีเสียงอะไรด้วยก็ไม่รู้ เสียงหลุดเสียงหลุด เสียงเสียงอะไรวะเสียงเอเลียบ เออเสียงหลุดนะครับหายใจแล้วมันหลุด ใครดูมาถึงตรงนี้ก็ ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะท่านผู้ชมหลายคนดูจบด้วยนะครับ เฮ้ยพิงมันอันไหนอ่ะอันนี้ปะ ไอ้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  โอ้ยสวยสวย เกือบไปแล้วครับท่านผู้ชม เกือบตกแบบ เฮ้ยพิงมันก็มีสองพิงอะ มันมีสองพิงนะครับต้องดูดีๆนะ ไอ้ไวไวไวอ้า สวยสวยแน่ๆเลยผมว่ามีโอกาสที่จะไม่ถึงนะครับ สี gray อย่างนั้นเหรอ คนละ gray นะครับมัน gray แปลว่าเทานะมีสอง gray นะครับ gray แปลว่าเทานะครับ สีเทาเนี่ยสวยมากๆเลย ก็ว่าแล้วนะครับผมไม่ค่อยชอบสีเทานะสีเทามันมันมนยังไงไม่รู้นะครับ แต่มันเป็นสีผสมระหว่างสีขาวนะครับ อันนี้คืออันนี้คือสีชมพูเข้มใช่ไหม ถ้าไม่ผิดก็คือสีชมพูนั่นไง เอ้ย สีมันไม่ตรงเลยนะครับ คนทำแบบนี้เขาทำสีได้แย่มากๆเลยนะ ไม่เคยตรงเลยนะครับ เดี๋ยวเราเอากันเหนียวไว้ก่อนวางตัวนี้ไว้ก่อนนะครับ ลงมาเราจะอยู่ข้างบนเลยนะครับโอ้เรามาถึงแล้ว สามารถเอาของพวกนี้ไปเกลียนคนได้ไหม นี่นะครับ เจอ นี่ก็ teleport นะสามารถ teleport ได้นี่ฟรีไหม โอ้ไม่ฟรีไม่ฟรีสักอย่างเลยนะครับ ให้เราขึ้นมาทำอะไรเนี่ย จะ มีมินิเกมอีกเหรอ โอ้มันจะมีต่อไปเรื่อยๆเลยนะท่านผู้ชม โอเคเอาเป็นว่า คลิปนี้พอแค่นี้กันดีกว่านะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นรถไฟนะ ก่อนไปกันเลยนะไป โอเคนั่งรถไฟลาท่านผู้ชม โอเคนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังนะครับมาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนะครับก็สำหรับใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับก็วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ